รีสอร์ทหลอนเรื่องเล่าสยองขวัญปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ4ปีที่แล้วตอนนั้นผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพแล้วใกล้ทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆแต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำจะเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขกดูแลแขกโดยตรงบางทีเรียกบัตเลอร์บางทีเรียกวิลล่าโฮสหรือรีสอร์ทโฮสแล้วแต่จะเรียกปกติแขกที่มาพักที่นี่จะได้วิลล่าโฮสตทุกหลังแขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนดโฮสตขึ้นมาแล้วว่าใครจะเป็นคนดูแลซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับ วันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกันเขาจะได้ว i ฟรี free, และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึงรีสอร์ทเป็นแนวออกป่าป่าต้นไม้เยอะตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับผมรู้แล้วว่าแขกจะมาเช็คอินหลังจากเราเลิกงานซึ่งปกติผมจะเลิกสี่ทุ่มผมเลยตั้งใจจะเอาวายมาเตรียมไว้ในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนจะเลิกงาน ตอนนั้นราวสามทุ่มผมก็ตั้งใจจะเอาวายไปเตรียมไว้ให้แขกก็กไม่ได้คิดหรือกลัวอะไรโซงวิลล่าของแขกที่จะมาพักนี้จะแบ่งเป็นสองโซนโซนติดกับป่ากับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ท สองโซนนี้ถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆและข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวนผมตัดสินใจไม่ขับรถบักกี้ไปอีกโซนที่ติดกับป่าตรงวิลล่าฝั่งนู้นเพราะทางมันมืดและเล็กอีกอย่างตอนนั้นผมขับยังไม่คล่องด้วยครับไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วยเลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดมือถือเล่นส่วนแขนอีกข้างหนึ่งอ,อบถังวายไว้ผมเลยต้องเดินชา้ชาๆเพราะกลัวถังวายจะตกแต่พอเดินขึ้นไปบนสะพานจู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมากทาั้งๆที่ผมก็เดินช้าความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไรผมเลยหันหลังกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจังเพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเดินตามมาแต่พอหันหลังกลับไปผมถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่เธอคนนั้นจ้องหน้าผมผมก็รีบหันหน้ากลับมาตอนนั้นตกใจมากครับคิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองเลยรีบซอยเท้าตรงไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไวลองนึกภาพตามนะครับสะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดินเวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได5-6ขั้นจังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไประดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันได วินาทีนั้นเองผมเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ความรู้สึกตอนนี้คือใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้วครับผมเลยรีบเดินไปที่วิลล่าพอเข้าไปในวิลล่ากลับกลายเป็นว่ามืดและเงียบหนักกว่าเดิมอีกด้วยความกลัวผมไม่กล้าเดินกลับผมเลยโทรหาเพื่อนที่อยู่หน้าฟรอนให้มารับพอเพื่อนมาถึงนางใช้วิธีกดกริ่งแต่ไม่ได้เรียกชื่อผมกดแล้วไปยืนข้างๆประตูซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวจะมองไม่เห็น ตอนนั้นน้ำตาผมเอ่อแล้วนึกว่าโดนผีหลอดจริงๆได้แต่อุทานมาว่าอีเชียรสรุปนางก็เรียกชื่อแล้วบอกว่านี่ฉันเองเธอผมก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนมารับผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนกบอกว่าผมขอไม่มาวิลล่านี้อีกแล้วนะมันน่ากลัวมากแต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมหลายๆคนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอแบบนู้นแบบนี้ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งก็ได้เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่พออีกหลายๆวันถัดมาปกติแล้วที่นี่เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกจะเช็คเอาท์ปกติแล้วพนักงานสปาจะกลับสามทุ่งแล้วแขกของผมจะกลับตอนสามทุ่มกว่าฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากแขกออกไปแล้วให้ผมมาเช็คดูของดูความเรียบร้อยและมาปิดไฟด้วยผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบเกือบสี่ทุ่มรอพอพอก็เดินมาเช็คเพราะไฟยังเปิดอยู่ซึ่งปกติสามทุ่มต้องปิดแล้วผมก็บอกรอพอพอว่าแขกมาใช้งานนอกเวลาพอผมกลับบ้านตอนสี่ทุ่มผมเลยแวะคุยกับรอพอพอตรงทางออกรีสอร์ทถามเขาว่าปกติพี่เดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่าแล้วดึกดึกดื่นๆไม่กลัวผีเหรอเขาก็ต่อมาว่ากลัวสิน้องแต่มันต้องทำยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั้นนะ แถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนฆ่าข่มขืนเคยมีคนเจออยู่บ่อยๆได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพักและเมื่อกลับมาถึงห้อมผมก็เอาคำบอกเล่าของรอพอพอกลับมาคิดตรงนั้นมันที่เราเจอเงาวันนั้นนี่แล้ววันถัดมาก่อนเข้างานคือปกติผมจะไปกินข้าวที่รองอาหารของโรงแรมแต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบผมเลยไปกินที่ร้านตามสั่งข้างนอกแถวแถวรีสอร์ท ผมเลยแอบถามป้าร้านข้าวว่าแถวนี้เคยมีข่าวฆ่าข่าขมขืนหรืออะไรแบบนี้ไหมครับอ๋อมีแต่มันหลายปีแล้วละ่ะน่าสงสารเขานะเขาเป็นเด็กขยันหน้าตาดีเขาโดนทำมิดีมิร้ายแล้วฆ่าตอนไปกรีดยางคนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ยตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้นคือเหมือนศพนอนกอดเข่าคุดคูอยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นผมแทบช็อกสรุปแล้วคือผมคิดว่าคืนนั้นผมโดนจริงๆแล้วล่ะหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าขับบักกี้หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกเลยส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะพวกเรารออ่านอยู่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้